เรามาทำอะไรคะ จับฉลากปีใหม่ค่ะ
ที่ไหน
ฮะที่บ้านของนินา
ที่ไหน เน้นจังนะมึงเนี่ย
อะไรนะ
เน้นจังนะ
เอา โจหันมา
เขาเรียกว่าการ
ไหนไหนไหนชี้ที่ของขวัญที่ห่อมาไหนอันไหน
อันนี้
เฮ้ยเขาถ่ายรูปอยู่บี
ไม่ใช่
เอาเหรอถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน เอาแล้ว
พอแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เด็กๆไหนไหนดูของขวัญดิไหนอันไหนที่
นี่อันนี้
ห่อมา
อันนี้ไงอันนี้ที่กูห่อ
เอ้ยอันนี้
แล้วก็อันนี้ด้วย
ดูนะคะ ในขณะที่ของขวัญคนอื่นหัน หมุนหมุนโอ้โห กระดาษไม่พอไป
เรียกว่าไฮบริด การจับสลากอ่ะก็เหมือนการลงทุนเอาของที่ไม่ดีไปได้ของดี
ไม่รู้หมดคำจะพูดค่ะ
แล้วถ้าแบบว่า มันได้ หม้อหุงข้าวกลับบ้าน
ทำดังไปโทษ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 แล้ว
มาไปให้ครับ
ไงน่ะห่อของขวัญมาไม่ดีเลยต้องทำตัวเป็นคนดีนิดนึง
ไม่ใช่ของกูนะ นี่ของมัน
ของใคร มึงทำอะไรมั่งกับของขวัญมึง
ไหน
ซื้อได้ซื้อไหม
ตั้งใจยัง
ยัง ซื้อกูซื้อแต่นี่นาจ่าย
ลูกเรียนยิ้มหวานก่อน
นี่ยิ้มตามมองก่อนมองก่อนมองก่อน
นี่เร็วเร็วเฮ้ยเทียนนี่กดไว้อยู่นี่ เอาของขวัญ เทียนไม่ร้องไห้นะ
ไม่ร้องไห้นะ
ให้เจียมาหยิบให้เจียโอ้
เอาเทียนหยิบไปเตียจะหยิบไม่ไหว
โอ้ยโอ้ยเจียเจ็บมือโอ้ยหยิบไปหน่อยโอ้ยหยิบไปหน่อยหยิบไปหน่อย
เจียจะไม่ไหวแล้ว
เอาจับช่วยประคองหน่อย หนักมากเลยโอ้
โอเค มอบเสร็จแล้วไอ้เบอร์สี่นี่โยนทิ้งเลยนะ
วางหน่อย หนักนะเฮียเทียลอง
เปลี่ยนเบอร์
ได้เบอร์กูว่า
ไอ้เหี้ยเบอร์สี่ ได้เบอร์สี่นี่โยนทิ้งเลยนะ
ของดีๆของดีๆเขาจะได้อยู่ต่อไป
ให้มันจบที่รุ่นเรา
กี่ใบ ได้เบอร์อะไรวะ12 12เบอร์ไหน
เฮ้ยโอ้ของเค้กเว้ยเค้กมาถ่ายรูปกับพี่ตั้ม
เค้กหนึ่ง
เค้กเอามอบเค้กมอบเค้กเค้กต้องมอบให้
เ
เค้กมอบเค้กมอบเลยเค้ก เค้ก
โอเคครับ
เอาเค้กจับต่อ เฮ้ย
ไม่รอพี่ลุ้นก่อนเหรอพี่ลุ้นก่อนไม่ได้
เบอร์9แกมอบให้น้อง
เอาให้น้องเลย
เอ้า ตรงนี้ตรงนี้ มองกล้อง
หนึ่งหนึ่ง
อย่างนี้
สาม
เบอร์3ของใครวะ เอ้าของโก้อ่ะแคร์อุ้ยเหมาะเลยอ่ะ เว้ย
ไปถ่ายให้นี่
เธอถ่ายให้ เธอถ่ายสิ
เราได้กล่องใหญ่
เอ้ยของที่มันไม่ดี
ภูมิใจมากเลยที่ตัวเขาออกก่อนต้นเกมเลย
ไปแล้ว
เบอร์7ว่ะ
เบอร์7
เบอร์7ของใครอ่ะ
ของใครวะเนี่ย
ของปอ
เฮ้ย
เอาของป๊อปไป ปิดไว้ ปิดไว้ปิดไว้ คนกันเองทั้งนั้น คนกันเองทั้งนั้น
ไม่มี
ทั้งนั้น
เบอร์10
ไวเลยทีเนี้ย
เอาของ
ไวเลย
อ่ะ
อันนี้
พี่สวยไหม
พี่สวยไหม
ร้ายกัน
ยิ้มหวานยังไงยิ้มหวานยังไง
จับหน่อยครับ
นี่
หนึ่งใบ มาแล้ว
ใบเดียวใบเดียวใบเดียวโอ้ใบเดียวใบเดียว
กี่ใบน่ะ
ใบเดียวครับใบเดียว เอาใบนึงเก็บ
ไหนดูสิอันนี้ใช่ไหม
ไปน้องเทมไป
อ้าวได้ของข้าว
ไม่ได้ของตัวเองกับ
เบอร์อะไรเนี่ยเบอร์6เบอร์6
เบอร์นี้
นกมอบดิ
เอาเว้ย
อ่ะ ต่อไปนกจับ
ต้องได้แล้วแหละ
หนึ่ง
จุดประสงค์ชัดเจน
จุดประสงค์คือกูอยากได้ตั้งนานแล้ว
มันโค้งไหมเนี่ย
เอาอันนี้ใส่ไปอีกรอบได้ไหม
มันมีเขี้ยวด้วยวะเอาไม่ใช่13
เฮ้ยของหนูเอง
อ้าวอ้าวหนึ่งสอง
น่าจะดีแหละ
อ้าว
ของค่ะหนูอยากได้ของแม่
ของแม่เบอร์อะไร
เฮ้ยใครแรกกับกูเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยรู้ หม้อข้าวออกแล้ว
อ้าวมา
หมูแฮมหมูว่า
ข้าวหรือเปล่าเนี่ย
หนึ่งสอง หมูแฮมหนึ่งสองเทียนหลบ
เอาไว้หุงข้าวหอมเอาไปฝึกหุงข้าวเลย
เฮ้ย
อันนั้นแกะเลย
เนี่ยแลกกันสองคนเนี้ย
อันนี้ของใคร
พี่น้ำ
ของป๊า
ของป้าอ้าว
ได้ของตัวเอง
แล้วของแดงก็ไม่ได้ไง
เบอร์2ของตัวเอง
ของตัวเอง
ไม่
นี่ไง
เดี๋ยวมึงกดไม่ได้หนึ่งสอง
แต่ผ่านรีโมทสักอันคนละอันสองอันก็
โอเค จบครับ กินกันเลย อันนี้นะคะเป็นเค้กปีใหม่ที่เจสุจะกินคนเดียว
สามคน
จะกินคนเดียวก็บอกมา
แม่ก็ Happy Birthday ไม่ใช่ Happy Birthday
อะไรวะ
กระดาษของพี่นี่แบบจะหมดแล้วอ่ะ
โอ้ดีครับรอดตัวไป
ตอนแรกจะซื้ออะไรช่วยบอกที
ฮะ มีด
จากพี่ไก่
มีดทำครัว
ทุกอย่างมีประโยชน์
นี่ดูข้างหลังก่อน ดูข้างหลังก่อน
เฮ้ย เอาสบายเลยสบายเลย
แก้ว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 
หมอเธอ